โอ้โหเปิดเกมมาแล้วลุงจาทำไปสองคะแนน
นักบาสอารมณ์ดีฮะไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะฮะ
ขณะที่พูดเขายังยิ้มอยู่
โดนด่าก็อารมณ์ดีฮะยิงเข้าก็อารมณ์ดีฮะ
น้องนิชชือ
นี่ชื่อนี่ชื่อ
นิชชือ
นี่ชื่อยิงแบบไม่เต็มใจแต่ก็ลงฮะ
นี่บาสอยู่ที่นักบาสอารมณ์ดีนะครับลุงจาของเรา
ผม จานเก่งฮะ
ส่งมาที่เก่งเก่งไปที่จา
ได้ทีนึง
ทำที่ใคร
comeback ไหม comeback ไหม
เคอรี่หรือเปล่า
นี่ฮะนักบาสเวโปรตีนของเรา
เสีย turnover นะครับ
โอ้กระชากทางซ้ายมองหานัชชื่อ <laughs> นี่ชื่ออะไรนะ
การ์ดพี่
การ์ด การ์ดหายไปนานเหมือนกันนะเนี่ย
วันนี้การ์ดเขาจะมาเต็มหรือเปล่า
นะดูนี่ฮะฮัทบอกว่างก็เสร็จกูดิฮะอ่า
ใส่ไปเลยสองคะแนน
ฮัทบอกเปิดโทเวขนาดนี้ต้องขึ้นนะฮะ
ครับนักบาสอารมณ์ดีกำลังเลี้ยงบอลนะครับ
นี่จับไปเกียงไม่อยู่เลยอ่ะ เกียงแม่งพาทัวร์เลยแต่เกมแรกอ่ะพากูทัวร์
มันวิ่งไงพี่
พากูทัวร์
<laughs>
มันเดินเข้ามาหาพอเราตามมันก็วิ่งหนี โอ้ยไงจ้าเพื่อนทำมาดีแล้วจ้า
ไม่เอาแต้มเลย
เฮ้ย
อ่าฮ่า
เฮ้ ยการใจเย็นการ
มาแล้วครับนักบาสเวโบตีน
โอ้ยลูกนี้นะฮะหมดเวไปครึ่งถังฮะ การมาการสับไหมฮะขอหลอกมาหนึ่งที่ใจง่ายๆลูกนี้ลงไหม
ฮึด เอ้ย
ยังไม่ลงนะฮะฮัต rebound ได้ ลูกโคบี้โต้กลับฮะบอลอยู่ทางน็อตฮะ น็อตมองหาน็อตแต่ไม่ขึ้นฮะหลอกขึ้นเองฮะ ก็ออกไปนะฮะ อย่างเงี้ยเรารู้ว่าเราไม่ถ่ายก็ปล่อยอะเออ
<laughs>
หันขึ้นแล้วฮะว่าฮัน work ไหมไม่ work นะฮะลูกนี้ฮะ
เอ้ย
บอลอยู่ทางน็อตโคบี้เอ้ยน็อตโปรตีนนะฮะ โคบี้น็อตโคบี้ยังไง ฮัดขึ้นเฟสลูกนี้ลงไหมไม่ลงฮะ เอาทางต้นฮะต้นขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ไม่รู้ว่าทีมที่เขาเป็นเซนเตอร์หรือเปล่านะฮะ ทำแต้มเป็นปีกเลยฮะ
นี่ฟิตไปไหน มาอยู่ที่นิชชือนิชชือเข้าไปแล้วนิชชือเข้าไปแล้ววนออก มาอยู่ที่นักบาสเวโปรตีนะครับ แซวน้องเดี๋ยวน้องโกรธ
W ดับเบิลยู พี ที ให้ต้นให้ต้นให้ฮัดอีกทีหนึ่งให้นัชชื่อ
แล้วมานิชชือนิชชือทำไม่ลงนะฮะ
นัชชื่อไม่ลง
ผมหิวน้ำเลย ฝากก่อนนะพี่ลงไปซื้อน้ำก่อน
จะให้เก่งฮะเก่งทางมาเมืองซ้าย ขึ้นชุดลูกนี้แล้วไง ยังไม่ลงฮะทาง rebound ฮัท rebound กลับมาได้ รถถังฝั่งทนฮะ ขึ้นมาเองโดนบล็อกลูกนี้ยังไม่หลุดนะฮะ เก่งเก็บบอลโต้กลับเลยฮะ ข้างหน้ามีจาอยู่นะฮะเก่งให้จา จาจะขึ้นบอลเองไหม ลูกนี้ไม่ลงฮะ ตอนนี้นะฮะมีช้างขวางหน้าจออยู่ฮะ มายืนเกาตูดด้วยฮะไปฮะไปฮะลุง นั่นชื่อ สองป่ะ ก็ตอนนี้อยู่สี่ต่อห้านะฮะ ฝ่ายบุกเป็นทีมนำอยู่นะฮะเดี๋ยวไล่อีกห้านาที หันลองมา หันขึ้นเฟสระวังตรงกลางแล้วยังไงไม่ลงฮะจังหวะนี้จ่า rebound ได้ เกมโต้กลับนะฮะ บอลอยู่ทางกานะฮะน้องกานะฮะน้องกาให้น้องเก่งนะฮะ เก่งกับการนะฮะผู้ผิดนะฮะ เก่งนะฮะเก่งขึ้นให้จ่า เอาขึ้นทางการการหลอกน้องนับไปหนึ่งที
โอ้โหย
มีใครเดอะแบ็กมาลูกนี้ยังไง
เอ้ย
ลงล่ะ ไม่ลงอ่ะ
ไม่ลงพี่
โอ้เมื่อกี้มันใกล้เกินไปอ่ะมันมันเบี่ยงเกินไป
ไม่ให้ assist เพื่อนเลย ไม่ให้ assist เพื่อนเลยคุณน่ะ